ไอซี น้องไปไทยก่อนเด้อ
โอ้ โดย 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 ค่อยไปค่อยมาเด้อ เบิ่งตัวเองเด้อ ฮักษาตัวเองได้ ข้ามไปฝั่งไทยเด้อ
โดย
ไป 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 โอเค
คิดฮอดอ้ายเด้
เจอกัน เจอกัน
เอาหอยไปฝากก่อน
โอเค ไปเจอกันใหม่ อย่าลืมซื้อหีกระป๋องมาฝากอ้ายเด้อ หีกระป๋อง หีกระป๋อง
โอเค
เอาจักสองป๋อง โอเคเด้อ
โอเค
โอเค โอเค
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เดินทางมาส่งพวกบ่าวน้อยบ่าวสุก และกับทีมงานทุกคนเนาะพี่น้อง มาส่งที่ด่าน ตม. ช่องเม็กคือเก่าเนาะพี่น้อง วังเต่า ด่านวังเต่า
น้ำหอมเจ้าวันนั้น น้ำหอมไอซี
น้ำหอมข่อยนี่แหละ ที่รถมันอยู่ในรถ ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วพี่น้อง ฮอดบ้านลานวังเต่าแล้ว
สบายดีเด้อพี่น้อง
กำลังสิไปเซ็นบอกเซ็นบัตรอิหยัง
ฮอดแล้ว เป็นไอดอนคือเก่าพี่น้อง
ไปกรุงเทพฯ ไหมเนาะ ไหมเนาะ ไปกรุงเทพฯ เนาะ
ไปกรุงเทพฯ ป้าเลยเด้อ
แม่น
เอา อยากได้หยัง <laughs> อยากได้หยัง
อยากได้หยังอะ เมื่อยก็อยากได้อะนะ เออ มันสิมาจังมากันไหม
อยากได้หยังก็โอนเงินมา <laughs> พี่น้องเอ้ย มา ลงไปเบิ่งทีมงานพุ้นนะ
หลายขนาด ปั๊มบัตร มันจะไปปั๊มบัตร อันนั้นก็มาน้ำหมู่เซยเนาะ
ของมาหลาย เดี๋ยวของมาหลาย สวัสดีครับพี่น้อง ขอบใจไอ้ดอนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมาซอย มาส่งตลอด
หมด ขอบใจทั้ง 2,000 ผมมาส่งนี่ก็ขอบใจหลายๆ เด้อ เจอ มา ข้อยสิซื้อไว้ให้เงินกีบนี่ ไปคุณก็บ่ได้ใช้ดอก
บ้า เอา จะเอาเงินบาทมาให้ก่อนมา
โอ้ มีเงินบาท มีแต่บาดเจ็บสาหัสนี่เลย
เอาให้พ่อดูดิครับ ไอโดหามัน อันนี้เอาพ่อโลด
เดี๋ยวเอามาส่งอ่านนะ
มาไปก่อน มาไป
บ้านก่อน
โอ้ย
บ่เห็นสมอง
ที่ด่าน ตม. ช่องเม็ก จนตำรวจ ตม. แนมหน้า
เป็นจังใดเนาะ
ข้ามไปให้แม่นไทยหรือเปล่า มา ข้ามไปให้แม่นไทยหรือเปล่า
มีแมส เขาซื้อแมส
ตัวเห็นว่าอ้ายบ่ฮู้ก็ตัวกันเฮ้ย
ไปวางได้กี่ไปซุปเป็นอย่างอุโมงค์ลงไป
ไปดอน
เอาบัตร
ย่างสิบ่ไปนะ ทงนักไข่ เอาบัตรก่อน
ใช้เลยรถตู้นะ
เขาบ่ได้จับเองดิเนาะ
บ่ใช้พี่ตามเลยจ้ะ
กูจะไปปั๊มเองกูสิก้อนมา
ยังเกาะ พี่ดอน
พี่ตามพี่ตามโอ้ยกล้องกู กล้องก็คือข้างกล้องกูอีกเลย อย่าเลย ใช้พี่ตามเลยจ้ะ พี่น้อง
เอาแล้วขามมาหอดพี่จะบอก
ส่วนกำลังขึ้นไปปั๊มบัตรเนาะทางเทิง
แม่นบ่รถตู้ที่มันสิมาขับฮอด
จักเลยบ่จักคือเลย
แม่นติ
รถตู้ช่างรถอันนี้รถจะมาซัก รถจะมาซักที่ไปกรุงเทพใช่ป่ะ ใช่ไอดอนนี่
พี่ดอน
มันนี่เป็นมือกล้องให้ไอดอนนะพี่น้อง ไปย่างขึ้นไป
นี่คือบ้าน เฮ้ยคือแม่น
คุณตาโป ได้แหละพี่น้องยังถ่ายบ่ได้เนาะยังเปิดมาให้ถ่าย
การช่อง
เพิ่นปั๊มแล้ว คนมัด
นี่ถึงด่านช่องเม็กแล้วเราไปปั๊มบัตรมาเรียบร้อยแล้วเนาะ ให้ทีมงานเบิด
ใช่บ่แค่นอนดิ
ว่าละ
น้อยจะไปใส่
ถ้าถูกเขาจะข้ามไปซ้ำมือเขาไม่ให้ถูก
แม่นเดี๋ยวก็ไปเฮ็ดที่หันปั๊มออก10,000ไปเด้อไปก่อนเด้อเอาพาสปอร์ตไทยนี่ ตัวนี้คนน้อยๆใช้น้อย
โอ้มันน้อยๆอยู่
ๆนี่ตีบเออมาตีบ อยู่บนอ่ะบ๊อบบี้ อ่ะอันนี้โค อันนี้บ่ล่ะ เย่ไปก่อนเด้อไอดอน
ไป
ขอบใจได้หลายไอดอน
ไปย่างไปก่อนก็ได้
เอาของกันที่ล่ะ
โอ้ยาง
อันนี้น้อยพาสปอร์ตนี่
ตุก
ถูกบ้านทุกอย่าง
ตุก
ได้ไปสิภาพไป
ไปขี่รถไปจอดพุ่น
ดีๆทำให้มันเฮีย เฮียกลับมา
บรรยากาศหน้าร้านก็คือคืนนี้เนาะพี่น้อง นักท่องเที่ยวจากฝั่งไทยเพิ่นก็ รถจากฝั่งไทยมาเรื่อยๆเนาะ คันขนส่งจักขนส่งอิหยังล่ะ คนไทยมาเที่ยวหลายพี่น้องเอ้ยทางลาว
แม่ก็แน่มึง
I'm sorry.
เห็นกันอยู่ละลัด
เห็นยืนอยู่ระดับ
เห็นกันอยู่ละลัดไปแล้ว
บอกปัญหาคือหนังเขาจะแชร์ขาม
เอาขามอยู่ดอก
ใคร
ใส่ในกระเป๋าหั่น
พวกนั้นเขาอยาก
เดี๋ยวเอ้ยกินฮอดแล้ว
สุกหล่อเนาะเขาว่าสิเนาะ
เออ
ไป
เขาบอกว่า
ทีหนึ่งสองทีนี่ล่ะบ่หลายดอก
เขา ก็เอาไปจิ้มใส่ในบ่อนนั้น เขาบ่อนเขากวดนั่นนะฮะถิ่มใส่สายพาน
แล้วกวดแต่อาวุธที่บริกวดหนังดิ
เออนะเขาบ่ได้
หนูค้ายา10 เม็ดมาจับหนูหน่อย เอาติถือติ
อันนี้ไผ
นี่แน่
พี่น้อยก็ถามไปพร้อมกันเลย
ซั่นนี่
นี่แหละค่ะจับ
ไปนำกันบ่นี่
ผู้สาวสิไปน้ำ
จ้าข่อยนะ
ติดรถไปน้ำสิไปขี่ยนต์
อ๋อ
โอ้ยแต่ซื้อไปนะ
ไปหาคน
แล้วพอดีเขาก็ไปคือกันว่าสิ
ไปที่ไปหาส่วนคนอยู่ช่องเมฆไปอีกปะ
ไปจะไปใส่จ้ะ
เพื่อได้จะคนรถตู้ห้องขี่ได้หลายคนเลยก็ได้ลดค่าใช้จ่ายเข้าไปนะ
ไปที่ปะ
เอา
นั่งรถตู้ไปนั่งเจ้าเลยบ่
แม่นแล้วสิไปลงอุบลเดี๋ยวไปถามอันนั้นก็ว่าละพัน สนามบินอยู่อันนั้นจะผ่านเนี่ย ทางให้เราแวะสนามบิน
เฮ้ยย่างพุทธิเขาอยาก
ไป
ดอน
ย่างไป
ไปได้ไหม
ย่างบ่ได้เจ้าหันไปได้คอยพูดไปปั๊มบัตรมาน่ะ
บ๊ายบาย
ขอบใจหลายที่มาส่ง
เดินทางปลอดภัยเดินทางปลอดภัย
ไปปั๊มบัตรต่างกันเลยเอ้า
ขอไปบ่ได้บ่
เดินทาง
เดี๋ยวไปได้อยู่
ปลอดภัย
เดินทางตลอดช่วงนี้
นี่ไปน้ำกันนี่ก็เพราะ
พี่น้องเอ้ย
ไปไอ้
อ่า
ไปส่งหมู่นี่ได้ไป
ก็ไปเจอกันหมดแหล้วสุดท้ายบรรยากาศ
เดี๋ยวยางนายจะถ่ายบ่ได้แล้ว
กรุงเทพให้เบิ่ง
ไป
ไปไป
ไปเด้อ บ๊ายบาย
ถ่ายคลิปนั่นเลยที่บ้านหนึ่งไอ้คำชี้ใช่คลิปตัวห้าสิบว่า
อืม
เออพี่น้องก่อน
ไปหอดหุ่นเนาะ
สู้ตรวจเบิ่งดีๆเด้อสู้แล้ว
ไป โอ้ยอยู่ท้ายกระบะเออ
ไปกระบะมั่งอ่ะทำไมเอาเสื้อไปเอา
<laughs> ยังมาแต่โตของหมอมา ก็ม่วนพวกเจ้าแล้วเออ บายบาย
เบิ่งนะ
นั่งขับไปก็ได้ก่อน ไปส่งก็ได้อยู่บ่
ไปส่งหอดนี้ หอดก่อนหน้าร้านไป เอามา
ไปลองเบิ่งเนาะ
เข้าใจ
นี่หอด
ขอให้เที่ยวสนุกนะ
เอาอุโมงค์ขออะไรส่งอยู่นี่ส่งรับ
อีกคนก้อนอีกคนก้อนได้อยู่ถามไปก็ได้อยู่ แต่ว่าต้องมา
มาเลย
ผู้ใดมาสิถ่ายรูปนี่สิเป็นหนัง เร็วคนมาทันมาหลายมาถ่ายก่อน
ถ่ายรูป ถ่ายรูป ถ่ายรูป
มาผิดที่ตีโบ้เร็วๆเนี่ยก่อน
ใส่ได้นะ
ถ่ายรูป ถ่ายรูป
มาใครจะมาถ่าย
3 โมงนี่ว่าไป
น้องแต่ โอ้สุ่มสามมาที่ก่อนไป
หอยอยู่ไม่สิซื้อให้เฮา
ถือเองเลย
เฮ้ยหอม
ฟ้าลงอุโมงค์อันนี้บ่
แม่น
ฮะ
จะไปโผล่ใช่ป่ะนี่
โอ้อยู่ทางนอกพอ
ไปโผล่อยู่ข้างนอกไปติ
ไม่ใช่
เออถ่ายคลิปไปแน่ฉันนะ
มา
อารมณ์ TikTok บันหนึ่ง
อ๋อ ขอบคุณครับ
แม่นครับ
ไปเมืองไทยกลับมาใช่ไหมไป
กำลังจะเดินทางไปเมืองไทยครับ
อ๋อเลยฮะ
ครับผม พอจะไปใช่ไหม
ที่ถูกหวยซื้อรถมาให้คนนี้
ครับผม
นี่คนใหม่เพื่อนที่ได้
ไอ้คำซีเพื่อนที่ไป ครับผม
สวัสดีครับ
ดีฮะดีใจที่ได้เจอ
ที่ค้างไม่ได้วะครับ
ไปผมก็ดูเฉย
สวัสดีเด้อครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ๋อเหรอครับ บังเอิญเพราะอันนั้น
พี่ชายไปไหนอะพี่ชาย
ลงไปแล้ว
ลงไปแหละถามไปเลยครับ
ถามไปแล้ว อามาสิถ่ายให้ เก็บ
เอาถ่ายคลิปอันนี้ TikTok กัน
เดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่ง เฮ้ย หนึ่งสองสาม
ไอซี น้องไปไทยก่อนเนอะ
โอ้โดยโดยโดยคอยไปคอยมาเด้อเบิ่งตัวเองเด้อหักษาตัวเองได้ขับไปฝั่งไทยเด้อ
โดย
ไปไปไปโอเคโอเค
คิดฮอดอายดิ
เจอกันเจอกัน
เอาหอยไปฝากก่อน
โอเคไปเจอกันใหม่ อย่าลืมซื้อหีกระป๋องมาฝากง่ายเด้อ หีกระป๋องหีกระป๋อง
โอเค
เอาจะสองป๋องโอเคเด้อ
โอเค
โอเคโอเค
อิหยังฮีกระป๋อง
เอาหีกระป๋องเดี๋ยวหีปลอม
หลังจากที่ ลำลาพวกน้องแล้ว ก็มาส่งบ่าวคำซีต่อเนาะพี่น้อง ส่งเพิ่นอยู่เพื่อนอยู่ หลัก 7
เจ็ดไม่ใช่
แม่น
เยอะ
เมืองยอ อยู่เมืองยออยู่เมืองยอ
ผมเพิ่นรักเจ็ดเฮงนะฟังบ่ เบิ่งอีเจ้า บ่หาบ่บอกเนาะโอ้คนนี่ นี่แหละพี่น้องเพื่อนคำซีก็อยู่ตวนานะโรงเรียนการเงินภาคใต้
มันสร้างไว้ตอนนั้น
บ่นะมาเสาเขาอยู่สิเสาอยู่นำกัน3คนเดือนละ1 ล้านกีบก็พออยู่อยู่มาหาร3เนาะล้านหนึ่งหาร3ก็ตก
300,000
300,000ปลาย
ค่าน้ำค่าไฟอีกเนาะ
ประมาณ400,000 400,000ปลายนิดๆนี่แหละนี่แหละนี่
ไหน
นี่นี่แหละ
นี่เลยวะนี่นี่
เอาเยอะ
มีหันขายังอีก
นี่เลยเว้ยหลังพูดหลังทางหลัง
ลังหัว
โค้งรถพู
ฮะ
โค้งรถเลยก็ได้ นี่แหละพี่น้องอันนี้เป็นทางเข้าโรงเรียนการเงินภาคใต้เลยนี่
โอ้
อำลาพระจากเลยบัดนี้โอ้ตู้น้ำสบายได้อยู่ประเทศเรามีตู้น้ำนะพี่น้องนี่คนเอา2,000ป้าพอกินคือยังนี่
บ่
3,000พอดีเต็มตุกอันเช้าเลยนะแต่พอเพื่องนะ
นี่เนี่ยบ่
นี่
โอ้ผมบ่
เวลาแล้ว
หลังใหญ่ๆเหรอ
นี่แหละนี่แหละนี่ทางไงนะคงแฮมนี่เสาเฮือนอยู่นี่พี่น้อง
โอ้ไป
ไปโอเคโอเคขอบใจ
นู่นนะ ไปพอกันไหม
เดี๋ยวเจอกัน
โอเคหมดพระไปมานอนน้ำติด
มานะเขาจะมานอนขอบใจเด้อ
ไปไป